สวัสดีครับพบกับผมเป็นหนานเพชรบ่าวเฒ่าคนบ้านๆครับ วันนี้ขี่รถ กายมานี่ อาหารเปิ่นคุขี้ควายครับ อันนี้เป็นขี้ควายนะครับ เลยแวบเข้ามาหาปะนี่ครับเปิ่นยากกันนี่ นะครับ สองคนพ่อลูกนะครับ พอดีควายเปิ่นออกจากแรงไปแล้วนะครับ ควายออกจากแรงก็ก็จะมา ก็จะมาคุขี้ควายนะครับ ควายจะเป็น สี่สิบตัวนะครับ นี่มาดู ให้เป็น คุขี้ควายตากนะครับ แต่ขี้ควายบ่เคลื่อนนะครับมีคนมาสั่งจองไว้ตลอด ครับ นี่ครับนี่ตาก ให้ตากแห้ง ตากไว้ก่อนนะครับคุ ขี้ควาย สดๆนะครับ นี่ครับนี่ตาก อาจจะเข้าไปพอเป็นครับ เป็นต่างทำความสะอาดคือขอกควายด้วยครับเมื่อคืนควายก็จะเข้ามา เอ่อเข้าแหล่ง มาพักอ่า นี่ แต่เป็นใส่กระสอบแล้วเปิดไปไว้บ้านนะครับบ้านอยู่ปุ่นครับ ครับทางปุ่นครับ พอลูก้าก็จะมาเอานะครับถ้า มันได้นักมันเตอร์แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ปอบน อ่า จะยุสลากทำความสะอาดให้ ให้ควายตัวนะครับ พูดว่าเปิ่นว่าโอ้นะผมก็เลยจำเป็นโอ้เดียวนี่นะผมก็โอ้จะโอ้จะได้เหมือนกันเนี่ย อันนี้ลูกสาวนะครับนี่ยังเป็นสาวอยู่นะครับนี่ครับนะครับนี่ เอ่อ ช่วย บอกไปทำงานนะครับอยู่ช่วยพ่อช่วยแม่ เออ กล้ากล้าคุขี้ควายนี่ก็ได้เงินหมื่นแล้วครับ นะครับนี่ครับ ขี้ควายมีราคานะครับ นี่นะครับ อ่าเป็นคนหนุ่มนะครับ มาได้ไป ทำงานตั้งใดครับอยู่บ้านครับอยู่กับครอบครัวครับ ผมทายพอแล้วกันนะฝนปะอู้นะผมหูจะว่าจะได้นั่นนะ นะครับนี่เป็นขี้ควายเปี้ยอยู่ครับนี่ขี้ควาย ควายของวันนี้ครับนี่ครับ ครับ แต่ควายได้ออกแรงไปได้แต่เจ้าแล้วครับ ทำความสะอาด ครับ ควาย จะมีคนเลี้ยงอยู่นะปะวงเนาะ อ่านะครับ ควายแต่มีคนเลี้ยงนะครับแต่พอครับ เออก็ ลูกสาวเพิ่นจะมาเพี้ยว ขอควายนะครับ เพี้ยวขี้ควายมันนะครับ
ความสะอาด
ครับ เป็นเงินทั้งนั้นนะครับนี่ครับ ขายกระสอบจะได้ปะวง
สามบาท
ความสาวบานนะครับขี้ควายนะครับ แต่แต่บ่ป้อขายนะครับ <laughs> เออบ่ป้อขายนะครับกระสอบสาวบาทแต่บ่ป้อขายครับ
เออก็ขาย
นะครับ บ่ป้อฮือลูกก้านะครับเพิ่นมาสั่งจองไว้นะครับผมจะว่า ขายได้แล้วมาเอาอีกบ่ได้นะครับ เออต้องมาสั่งจองไว้ก่อนสำหรับขี้ควายนะครับ ตากตากกี่วันปะวงถึงจะใส่กระสอบ
ประมาณถ้าแดดกันกันไม่ได้ประมาณสามแดด
อ๋อสามแดดนะครับสามแดดกับสามวันนะครับก็ใช้เวลาน้อยนะครับ นะครับนี่ แต่ควายมันนักครับ ถ้าว่างๆจะตอนเย็นนะครับ ควายมันเข้าแรงนะถ้ามีโอกาสผมจะเข้ามาถ่ายควายเหมือนควายงามๆนั่นครับ เรื่องปีนี้ออกกี่ตัวแล้วผม
สิบเอ็ดเหรอ
สิบเอ็ดตัวกำมันเกินนะดอนะครับปีนี้เกินมาสิบเอ็ดตัวครับสิบเอ็ดตัวเนี่ยโอ้จะได้น้อย นะครับ หกมาแล้วเขาคนเลี้ยงเอาก็ว่าจะได้ผม
แบ่งกัน
อ๋อแบ่งกันนะครับหกกับมีราคานะครับ <laughs> เดี๋ยวผมมีราคานะครับผมปอขายตั้งหาหก
สี่ร้อย
เออนะครับนี่ผมขายสี่ร้อยนะครับ
โลสี่ร้อย
ปีนี้ได้สิบเอ็ดตัวนะครับสี่ อันนี้นะครับ
ออกลูก
ควายเปิดแปรทุกปีนะครับควายเป็นสี่สิบตัวนะครับคอกนี่ครับ นะครับ สร้างคอกของมันอยู่นะครับ
สร้างหัว
ครับ กับเปิ่น อ่า ก็จำหน่ายอยู่นะครับ ควายแต่ว่าส่วนมากผมจะเอาไปตั้งที่ว่าไปถึงพระอาจารย์ นะครับ ไปเลี้ยงต่อนะครับ หมายถึงว่า โครงการไทยโคกระบือนะครับ พระอาจารย์เปิ่นจะมา ขอ อ่าไทยโคกระบือหมายถึงมาซื้อนะครับ แต่ว่าเอาซื้อแล้วก็เอาไปให้คนขายเออไปอย่างก็ ไปเลี้ยงนะครับเปิ่นบ่บ่เน้นเอาไปฆ่าไปอย่างนี้นะครับนะ ก็คือผูกพันกับควายเนาะอ่าอย่างพระอาจารย์เปิ่นมา ขอซื้อขออย่างอีกอะ แล้วก็เอาไปส่งให้กับ อ่าคนตีฮับเลี้ยงต่อนะครับ นี่ครับ แข็งแรงอยู่นะครับ คนหนุ่มนะครับ นี่ครับ ใครสนใจมาจ่วยได้เด้อ <laughs> ยังโสดอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าเปิ่นเอ่ออย่างก็เปิ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขอขึ้นเปิดเปิดหน้าจะ <laughs> ถ่ายรูปสักหน่อย ผมเราเปิดโอ้นะครับปีหนานโอ้คนเดียวเลยผมจ้างไปได้อ่าเปิดขึ้นท้ายก็โอเคแล้วครับ นะครับ เนี่ยจี้ทุกวันน่ะเด็กเนาะ
เจ้า
อ่าครับทำจี้ทุกวันนะครับจนเต้าเกียร์ขี้ควายตากเรียบร้อยแล้วถึงจะได้พักผ่อนนะครับ กลางวันแล้วก็เล็ก กลางวันแล้วก็เฉพาะขี้ควายขี้ควายนี่
แล้วเจ้าเดี๋ยวสักกำกันแล้ว
อ๋อนะครับนะครับนี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วเหมือนกันนะครับ
เจ้า เดี๋ยวตอนบ่ายก็มาเก็บกันใหม่
อ๋อครับเก็บติมันแห้งเหรอ
เจ้าเก็บเก็บที่มันแห้งใส่กระสอบแล้วก็เก็บมูนี่ไว้นี่ออกไปข้างนอก
อ๋อนะครับเออมันจะมีหลายขั้นตอนอยู่เนาะครับเนาะ นี่
เพราะว่าถ้ามีควายมันก็จะเข้าแรงนี่
อ๋อครับแต่แต่แต่นะครับ นี่ ต้องขี่ให้มันเป็นก้อนน้อยๆครับมันจะได้แห้งเลี้ยวนะครับ <coughs> ผมเที่ยงยาคนเดียวกันวัดถึงอีปอดมาช่วยอ่ะ
ก็มาเจอกันเอี้ยเจ้า
อ๋อ นะครับ ใครสนใจจะมาคู่ขี้ควายมาได้นะครับ คนคู่ขี้ควายยังว่างอยู่ <laughs> นะครับนี่ครับเดี๋ยวบายแก่ๆเปิดจะเอามาเอาตีแห้งใส่กระสอบนะครับ ใส่กระสอบ ขี้ควายมีราคาครับบัดเดียวการเกษตรบัดเดียวใจ บ่ใจปุ๋ยเคมีนะครับจะใจปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์เขาครับ มีต่อได้พอครับ กระสอบนี่ ฝุ่นเอามาล้อไว้เลยนะครับ ตั้งล้อนะครับ ออเดอร์มีทุกวัน แขนน้อยช่วงนี้แดดมาแห้งนะป่ะเนาะ แดดมาแห้งในแขนน้อย แดดแห้งก็จะเจ้าเลี้ยวนะครับ <laughs> นี่ครับ
หมูนาเนี่ยที่ควายไม่ได้ขาย
ครับในการทำงานครับ โอ้ถ้าควายมาเห็นควายให้ควายนักครับ ควายงามๆทั้งนั้น ช่วงนี้ก็จะหน้าแรกนี่ลำบากตรงที่ว่าควายบอกค่อยมีหญ้าให้กินครับ อ่า ในโครงการนี่จะปลูกหญ้าเนาะปะวงเนาะจะปลูกหญ้าให้ควายนะครับเปิ่น จะใจพื้นที่ประมาณสี่ไร่ปลูกหญ้า นะครับปลูกหญ้าให้ควาย พอช่วงหน้าแล้งมามันแห้งแล้งครับมันแถวนี้มันอย่างก็ ระบบน้ำมันยังมีปัญหาอยู่ น้ำในอ่างอย่างครับแห้งหมดครับหน้าแล้งมาครับนี่ ดูการทำงานของเพิ่นครับ ครับ สองข้างทางครับ ถ้าอย่างก็ ถ้าแบบมุงหลังคาเนี่ยก็จะจะตากได้หมดครับ แต่ว่าต้องมุงเพราะว่าให้คือควายได้อยู่เมื่อคืนกันฝนกันนี่ครับ ครับ แม่นหมดครับนี่ กองโอโยโอโยนี่ครับ ไอ้กาขอกนี่มันกี่งานนี่ป่ะ กาขอกหัวนี่
เป็นหนึ่งรอบอันนี้เนี่ย เกินงานเนาะผมเนี่ย
เกินงานแหละ ประมาณนี้กว้างยาวประมาณสัก สักหกสิบเมตรถ้าจะได้นี่ ความยาวนะ กว้างประมาณสักสาว ประมาณเนี่ย นี่กับถือว่าถาวรเนาะผมวงเนาะ ถามนี่นะ มุ้งกับเบี้ยงนะครับ <laughs> จิบมุ้งค้านะครับ <laughs> เป็น
ปืนปืนสี
ครับเทปืนนะครับ ถ้ามุ้งค้ามันจะเป็นการได้เปลี่ยน กุปีครับ นี่ นี่ขี้ควายนั่นครับเปิ่นคู่กองอันนี้แล้วก็จะมาเคลียร์ เคลียร์เคลียร์ ครับนี่ กระสอบอยู่ที่บ้านหมดนะครับ มืดบายแก่ๆมูลกองนี่ถ่ายได้ละนะครับนี่ใส่กระสอบได้ละมูลนี้นะครับ นะครับฟางกอมโอโยนฟางคือควายนั่นนะครับนะครับ ที่ฟางที่กองหมดนะครับนะครับ ควายคือควายกิน นี่ใกล้จะแล้วนะครับนี่ ขี่หมดละนะครับ กลางก็ที่กลางให้น้ำมันก็มีนะครับนั่น สำหรับ ป๋ามาพอใจชื่อคลิปไว้ได้นี่ อ่า สาวคุขี้ควาย นะ ตั้งชื่อคลิปเนี่ยก็นะครับนี่ ขออนุญาตไปก่อนนะครับเปิดอนุญาตให้ทายแล้วนะครับแต่เปิดโอ้บ่ได้ นะครับ นี่ครับนี่ก็อ้าว ครับสำหรับอ่าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ อ่าที่ ตัง เล็กนะครับคือได้มาถ่ายทำตลอดถึง ไอ้ พะวงด้วยนะครับ พอดีผมขี่รถไก่มานี่เลยแวะเข้ามาหาเพื่อนนี้ครับ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับของพี่นัทเพจบ่าวเฒ่าคนบ้านๆครับขอบขอบคุณครับ